สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับรายการ The Intelligence Update ในวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้อยู่กับผมจรวดและพี่แนทครับ สวัสดีครับพี่แนท
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับผมกับพี่แนทจะมาเล่าเรื่อง ตุรกีที่เขาไฟเขียวให้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกเนโตนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของตุรกีนะครับ ผมขออัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ รอบๆประเทศไทยนะครับในภูมิภาคเอเชียที่น่าสนใจให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังสัก2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องใกล้ๆบ้านเราครับเรื่องของมาเลเซียที่ตอนนี้มาเลเซียเขา กำลังพยายามที่จะดำเนินคดีกับธนาคารต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตกองทุน 1MDB นะครับโดยคุณโจฮารีอับดุลกานีครับประธานหน่วยงานกู้คืนทรัพย์สินจากกองทุน 1MDB ออกมาเปิดเผยเมื่อ วันที่ 23 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา บอกว่ามาเลเซียเนี่ยกำลังพิจารณาเริ่มต้นดำเนินคดีตามกฎหมายกับธนาคารต่างชาติหลายแห่ง ที่มีส่วนเชื่อมโยงกับการทุจริตกองทุน 1MDB โดยเขาระบุในแถลงการบอกว่าคณะทำงาน 1MDB เนี่ยมุ่งมั่นที่จะจัดการกับปัญหาเกี่ยวกับกองทุน 1MDB อย่างโปร่งใส และทำให้ทุกฝ่ายมีส่วนรับผิดชอบนะครับ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เปิดเผยรายชื่อของธนาคารต่างชาติเหล่านี้ โดยเขาระบุเพียงว่าธนาคารเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบสถานะอย่างเหมาะสม ก่อนจะให้บริการโอนเงินที่มีความเกี่ยวข้องกับกองทุนนี้นะครับ ด้านอัยการของมาเลเซียครับก็ออกมาระบุว่า Goldman Sachs นะครับได้ช่วยกองทุน 1MDB ระดมเงินทุน 6.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่านการขายตราสารหนี้ 3 ชุดนะครับแต่เงิน 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากการขายตราสารหนี้ครั้งนี้เนี่ยกลับถูกโอนเข้าบัญชีของเจ้าหน้าที่รัฐบาล นายธนาคาร และกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับผ่านการให้สินบนและก็การให้เงินใต้โต๊ะระหว่างปี 2552 ถึง 2558 แล้วด้านเจ้าหน้าที่ของมาเลเซียและสหรัฐนะครับก็มีการออกมาประเมินว่าการยักยอกเงิน 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐออกจากกองทุน 1MDB โดย กรณีทุจริตครั้งนี้เนี่ยขยายวงไปทั่วโลกนะครับแล้วก็พัวพันกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทุน 1MDB ที่สำคัญเลยก็คือคุณราจิบ ขออภัยนะครับที่สำคัญเลยก็คือคุณนาจิบราซักอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียรวมถึงพนักงานของ Goldman Sachs และบุคคลอื่นๆด้วยด้านสหรัฐที่เขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดนะครับก็มีการอายัดทรัพย์สินที่ถูกกล่าวหาว่ามีการซื้อมาด้วยเงินที่ยักยอกจากกองทุน 1MDB แล้วก็มีการ ส่งคืนเงินทุนตรงนี้ให้กับทางมาเลเซียนะครับ ด้านอดีตนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซียนะครับก็ถูกศาลมาเลเซียตัดสินจำคุกเป็นเวลา 12 ปีจากการมีส่วนร่วมในเรื่องอื้อฉาวทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มาเลเซียครั้งนี้นะครับและตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังรอผลการพิจารณาของคณะที่ปรึกษาด้านการอภัยโทษของ สุลต่านของคิงของมาเลเซียนะครับพิจารณาว่า จะเสนอให้คิงมาเลเซียเนี่ยพระราชทานอภัยโทษแก่คุณนาจิบราซักหรือไม่ครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันก่อนที่จะไปถึงเรื่องของตุรกีที่เราเตรียมมานะครับก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจจีนนะครับตอนนี้เศรษฐกิจของจีนกำลังเผชิญปัญหาหนักหน่วงนะครับ นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นแล้วก็เทขายหุ้นในตลาดหุ้นของจีนทั้งฮ่องกงฮั่งเส็งเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ดัชนีหุ้นของจีนเนี่ยลดลงอย่างน่าเป็นห่วงนะครับตลาดหุ้นจีนและตลาดหุ้นฮ่องกงสูญเสียมูลค่าตลาดไปกว่า 6,000 ขออภัยนะครับไปกว่า 6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากที่เคยมีระดับสูงสุดที่ปี 2564 นะครับ รัฐบาลจีนเขาก็กำลังพิจารณาจัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นนะครับเพื่อสร้างเสถียรภาพหลังจากที่ตลาดหุ้นของจีนร่วงหนักในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็รวมถึงการจัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นจีนวงเงิน 2.78 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 2 ล้านล้านหยวนนะครับเพื่อเข้าซื้อหุ้นจีน ให้เป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ มาตรการอันนี้เขาก็ประกาศออกมาหลังจากที่คุณหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีของจีนเนี่ยเรียกร้องเมื่อวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องใช้มาตรการเข้มงวดขึ้นนะครับซึ่งข่าวที่รัฐบาลจีนจะออกมาตรการเนี่ยก็ส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงปรับตัวสูงขึ้นในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามครับจากอดีตที่ผ่านมาความพยายามฟื้นฟูตลาดหุ้นจีนในช่วงที่ย่ำแย่ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้วก็ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแผนนโยบายในระยะยาวของรัฐบาลจีนก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่มั่นใจว่าตลาดจะกลับมาฟื้นตัวในระยะยาวได้นะครับและหากเป็นเช่นนั้นก็จะเกิดความเสี่ยงที่ความเชื่อมั่นในตลาดจะกลับไปสู่ขาลงได้อีกซึ่งก็จะทำให้ทางรัฐบาลของจีนเนี่ยรับมือได้ยากขึ้นนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยเผชิญกับภาวะที่หุ้นจีนในประเทศร่วงหนักสุดในรอบ 3 ปี ขณะที่ทั่วโลกก็ ปรับลดพอร์ตการลงทุนในหุ้นจีนลงอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ
สรวจก็ สรวจได้เล่าของฝั่งทาง จีนกับมาเลเซียแล้วนะคะทีนี้เรามาที่เรื่องหลักของเราค่ะก็แนทอาจจะขอเวลาเล่าเรื่องเดิมสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้หยิบประเด็นเรื่องตุรกีกับเนโตรัสเซียยูเครนขึ้นมาสักพักแล้วค่ะที่ขอย้อนกลับไปเรื่องเดิมนิดหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วฉากหรือซีนแบบนี้นะคะก็เป็นเพียงหนึ่งในฉากหนึ่งที่เกิดขึ้นในความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับตะวันตกในประเด็นความมั่นคงที่ยืดเยื้อมานานมากๆค่ะตั้งแต่สมัยสงครามเย็นระหว่างองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ North Atlantic Treaty Organization หรือที่เราคุ้นชื่อกันดีคือ NATO นะคะ ซึ่งก็นำโดยสหราชอาณาจักรและก็เยอรมนีนะคะ แล้วก็มีอีกหลายประเทศค่ะ รวมสมาชิกตอนนี้ก็กว่า 30 ประเทศแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีความตึงเครียดเนี่ย เป็นคู่แข่งคู่บุญคู่กรรมนะคะ กับวอร์ซอแพคค่ะ ที่นำโดยสหภาพโซเวียตขณะนั้นค่ะ จนมาถึงยุคปัจจุบันค่ะ สงครามในยูเครนก็ปะทะขึ้นโดยใช้กำลังทหารนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยืดเยื้อผ่านมากว่า 700 วันแล้วค่ะ ซึ่ง ฉากแบบนี้นะคะ ก็ยิ่งทำให้เห็นภาพความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับตะวันตกเด่นชัดขึ้นไปอีกค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจ เพราะอาจจะสื่อถึงโอกาสการขยายพื้นที่การปะทะทางทหารหรือเปล่า หรือเป็นการขยายพื้นที่ความขัดแย้งหรือไม่นะคะ ก็คือการที่ฟินแลนด์และสวีเดนค่ะ ประเทศที่เคยพยายามเป็นกลางตั้งแต่สมัยสงครามเย็นแล้วนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้าเนโตหรือวอร์ซอนะคะ หลังจากคงท่าทีมาได้ผ่านไปจนเราเข้าใจว่าสงครามเย็นจบนะคะ แต่มาถึงปัจจุบันค่ะ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนท่าทีด้านนโยบายการทหารและความมั่นคงอยู่ดีค่ะ ทีนี้จะย้อนมาภาพใกล้เข้ามาอีกนิดค่ะ ก็คือเมื่อปี 2565 ค่ะ ช่วงกลางปีค่ะ ฟินแลนด์กับสวีเดนนะคะ ก็หลังจากที่มีสงครามในรัสเซียยูเครนเนี่ย สองประเทศนี้นะคะ ก็ลังเล มีท่าทีค่อนข้างลังเลมากเลยค่ะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะเข้าเนโต้ไหม หรือจะยังไง ซึ่งมีการเปลี่ยนท่าทีค่อนข้างบ่อยครั้งนะคะ จนกระทั่งมาถึงกลางปี 2565 ค่ะ ก็ชัดเจนขึ้นว่าทั้งสวีเดนและฟินแลนด์นะคะ ตัดสินใจที่จะเข้าเป็นสมาชิกเนโตแต่ก็ได้มีอุปสรรคสำคัญในการเข้าเป็นสมาชิก เนื่องจากว่าเนโตนะคะ มีกฎหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นกฎ ในการรับสมาชิกใหม่นะคะ ว่าการที่จะมีประเทศใดประเทศหนึ่งเข้ามาเป็นสมาชิกเนโตเนี่ย ต้องได้รับฉันทามติจากประเทศสมาชิกทั้งหมดค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีประมาณ 30 ประเทศนะคะ ก็ภาพรวมส่วนใหญ่ของประเทศต่างๆ ก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการรับประเทศสมาชิกเข้ามาในช่วงที่มีความตึงเครียดกับรัสเซียด้วยค่ะ เพราะ อย่างสวีเดนกับฟินแลนด์นะคะ ก็มีจุดเด่นด้านความมั่นคงอีกอย่างหนึ่งก็คือทหารของสองประเทศนี้นะคะ ค่อนข้างมีความชำนาญในการรบสภาพภูมิอากาศติดลบ มากทีเดียวค่ะ การที่สองประเทศนี้จะเข้ามาร่วมนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการทหารหรือว่าการสร้างแรงกดดันต่อรัสเซียค่ะ <coughs> แต่มีอีกหนึ่งประเทศค่ะ ตอนนี้มีสองนะคะ ที่คัดค้านการ ที่เหมือนทำให้การเข้าเป็นสมาชิกของสองประเทศเนี่ยยืดเยื้อมานะคะ ซึ่งก็คือตุรกีค่ะ และตุรกีนะคะ ก็ บอกว่าไม่ได้คัดค้านนะแต่ว่ายังไม่เห็นด้วย เพราะว่า ตุรกี เชื่อว่ากลุ่มต่อต้านรัฐบาลตุรกีบางกลุ่มนะคะมีสวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ยสนับสนุนอยู่ทำให้ประเด็นการเข้าเป็นสมาชิกเนโตของสวีเดนกับฟินแลนด์ค่ะยืดเยื้อค่ะแต่สุดท้ายในต้นปี 2566 ค่ะตุรกีก็ไฟเขียวให้กับฟินแลนด์ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มาต้นปีนี้ค่ะก็ตุรกีก็เหมือนว่าจะมีท่าทีไฟเขียวให้กับสวีเดนต่อนะคะ ภายหลังจากหยั่งเชิงกันมาลากยาวกว่า ปีกว่าจะ2ปีนะคะก็มีการต่อรองต่างๆนานาค่ะซึ่งจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตุรกีแสดงบทบาทได้น่าสนใจทีเดียวค่ะว่า ในช่วงการยืดเยื้อ การเข้าเป็นการรับ สวีเดนกับฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกนะคะตุรกีก็สามารถต่อรองแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องบินรบ F-16 ที่เพิ่งเจรจาแล้วเสร็จกับสหรัฐไปเมื่อปลายปีก่อนค่ะหรือเรื่องการที่สวีเดนนะคะยอมหาทางวิธีการควบคุมกลุ่มต่อต้านตุรกีในสวีเดนให้นะคะ ซึ่งหากคุณผู้ฟังสนใจนะคะเราก็อาจจะหยิบขึ้นมาเล่าในรายการพอดแคสต์ในอนาคตนะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะขอเน้นกลับไปที่มุมอัปเดตสถานการณ์ก่อนนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะ 23 มกราคม 2567 รัฐสภาตุรกีถกแถลงกันกว่า 4 ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อลงมติ รับสมัครการเข้าเป็นสมาชิกเนโตของสวีเดนโดยมีการโหวตเห็นชอบประมาณ ที่ 284 เสียงค่ะคัดค้าน 55 เสียงงดออกเสียง 4 เสียงค่ะ และในขั้นตอนต่อไปก็เป็นการลงนามของประธานาธิบดีตุรกีนะคะและหลังจากนี้ก็ อีกหนึ่งอุปสรรคที่ยังมีอยู่ก็คือฮังการีนะคะเพราะว่าฮังการีเองก็ยังไม่ได้ มีท่าทีที่จะ รับ ในทันทีนะคะ เราก็ต้องดูต่อไปนะคะว่า สวีเดนจะสามารถเข้าเป็นสมาชิกเนโตได้ภายในปีนี้หรือไม่ค่ะ แต่โดยภาพรวมท่าทีนะคะก็ประเทศตะวันตกหรือประเทศพันธมิตรของเนโตก็มีท่าทียินดีค่ะก็รวมถึงยูเครนด้วยนะคะเพราะว่าก็เรียกร้องมานานนะคะ ส่วนรัสเซียค่ะอันนี้เราแทบไม่ต้องเดาท่าทีเลยว่าเพราะว่าจริงๆรัสเซียเนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะคะว่าไม่ต้องการให้เนโตเนี่ยขยายพื้นที่กลุ่มพันธมิตรแม้แต่เซนติเมตรเดียวค่ะก็ที่ผ่านมาก็ใช้ทั้งไม้แข็งไม้อ่อนค่ะแต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายก็ พอไปกดดันยูเครนอย่างที่เราเห็นกันนะคะสุดท้ายก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งชายแดนอีกฝั่งหนึ่งที่ เข้าไปเป็นสมาชิกเนโตอย่างเต็มตัวนะคะอย่างฟินแลนด์ แต่เอาเข้าจริงๆนะคะต่อให้ฟินแลนด์หรือสวีเดนนะคะไม่ได้เข้าไปมีสถานะใดๆในเนโตนะคะแต่ความแนบแน่นด้านการทหารเนี่ยทั้งสองประเทศนี้นะคะก็มีกับตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบทวิภาคีหรือไตรภาคีก็แนบแน่นอยู่ดีนะคะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการเข้าเป็นสมาชิกเนโตเนี่ยเป็นเชิงสัญลักษณ์หรือว่า รัสเซียกังวลอะไรกันแน่นะคะ ทีนี้เรามาสำรวจกันบ้างค่ะว่าการตัดสินใจของตุรกีในครั้งนี้ค่ะประเทศต่างๆมีท่าทีอย่างไร ซึ่งจะหยิบมาเล่าเพียงบางประเด็นนะคะเริ่มจากผู้แทนเนโตนะคะก็นายเจนสโตลเทนเบิร์กนะคะเลขาธิการของเนโตค่ะย้ำอีกครั้งเมื่อวานนี้นะคะโดยมีผู้สื่อข่าวถามนะคะแล้วเขาก็ตอบกลับมา ย้ำในเชิงที่ว่าการเพิ่มสมาชิกของเนโตเนี่ยไม่ใช่ภัยคุกคามรัสเซียโดยตรงนะคะ ซึ่งนายก็ขอตั้งข้อสังเกตว่า อย่างน้อยก็เป็นในทัศนะของเนโตนะคะที่มองอย่างนี้แต่ทางรัสเซียก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ทางเนโตเองนะคะก็เพิ่งออกมาย้ำว่าเรื่องการขยายบทบาทเนโตเนี่ย จะไม่มีไปทางเอเชียนะคะเนโตไม่ได้มีเป้าหมายที่จะขยายไปถึงเอเชีย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมประเด็นเนโตเอเชียเนี่ย ยังมีเราได้ยินเรื่อยๆซ้ำๆกันตลอดห่วง2ปีที่ผ่านมานะคะ ทีนี้มาดูท่าทีของฝั่งรัสเซียบ้างค่ะท่าทีรอบนี้ในความเห็นนะคิดว่าค่อนข้าง แต่ว่าแปลกก็ไม่แปลกแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นท่าทีแบบนี้ของรัสเซียบ่อยๆในการเมืองระหว่างประเทศนะคะ ก็คือการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียอย่างนายดมิตรีเปสคอฟนะคะเลขานุการประจำทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียค่ะก็มีท่าทีออกมาพูดกลางๆนะคะอาจจะเพราะนี่คือการตัดสินใจของตุรกีค่ะซึ่งก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับรัสเซียและเนโตค่ะโดยนายเปสคอฟนะคะระบุว่าการตัดสินใจนะคะเป็นเรื่องของตุรกีตุรกีมีสิทธิ์ทำได้ ซึ่งนั้นมองว่าเป็นท่าทีที่เบามากๆเมื่อเทียบกับบุคลิกที่แข็งกร้าวของรัสเซียที่ดุดันแข็งกร้าวมาโดยตลอดนะคะ แต่ก็ตั้งข้อสังเกตอีกเช่นกันค่ะว่าอาจเป็นเพราะว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเตรียมการที่จะเยือนตุรกีก็เป็นไปได้ค่ะเลยทำให้ท่าทีออกมากลางๆก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเตรียมต่อรองหรือยื่นข้อเสนออะไรกันอีกก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้น การที่ ก็ในเมื่อเขาสามารถมีสิทธิ์ที่จะทำนะคะก็ให้เขาทำแล้วก็ไปต่อรองเอานะคะการโจมตีแรงๆก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรในการเจรจานะคะ เพราะยังไงก็ตามนะคะนี่ก็เพิ่งเป็นขั้นตอนที่ทางรัฐสภาตุรกี เองนะคะตราบใดที่ประธานาธิบดี เรจิป ตายิป เอร์โดกันของตุรกียังไม่ลงนามนะคะก็ยังจะไม่ได้มีผลชัดเจนนะคะและดูจังหวะท่าทีของตุรกีค่ะที่ผ่านมาก็น่าสนใจเช่นกันค่ะเพราะว่าตุรกีเนี่ยตอนช่วงฟินแลนด์กับสวีเดน มีท่าทีชัดเจนนะคะว่าจะเข้าเนโต้แล้วนะตุรกีก็บอกว่า ไม่ได้คัดค้านนะแต่ว่าก็ลากมาได้ถึง20เดือนเลยทีเดียวค่ะดังนั้นเราก็ต้องลุ้นต่อไปนะคะว่าสวีเดนค่ะ ประเด็นที่สวีเดนจะเข้าเนโต้เนี่ยภายหลังจากที่ผู้นำตุรกีพบผู้นำรัสเซียแล้วค่ะเกมจะพลิกหรือเปล่าคะจรวด
วันหน้าตามกันต่อนะครับ เพราะว่า คือ การที่รัฐสภาของตุรกี โหวตที่จะโอเคกับการให้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกเนโตนะครับ แต่ว่า ทาง คือการที่จะ ลงนามได้เนี่ยนะครับ คนที่ลงนามต้องเป็นประธานาธิบดีของตุรกี คนที่ลงนามขั้นสุดท้ายว่าตุรกีโอเคนะ คือประธานาธิบดีของตุรกี ซึ่ง เดี๋ยวเขาต้องคุยกับรัสเซียก่อนนะครับอย่างที่พี่นัทบอกเดี๋ยวรัสเซียจะมาคุยกับเขา แล้วเขาคุยกันแล้วแล้วจะออกมาในท่าไหนนะครับประธานาธิบดีของยูเครนขออภัยประธานาธิบดีของตุรกีจะถ่วงเรื่องนี้ไว้อีกหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ยังมีอีก อุปสรรคหนึ่งนะครับสำหรับสวีเดนในการเข้าเนโต ก็คือฮังการีนะครับ คือ ตอนนี้เนี่ยฮังการีเคยพูดนะครับว่าฮังการีจะไม่เป็นประเทศสุดท้าย ที่ อนุมัติให้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกเนโตแต่ตอนนี้ ทางตุรกีเริ่มรุดหน้าไปแล้วรัฐสภาเขาโอเคแล้วแต่ฮังการียังเงียบอยู่แต่ก็เงียบแบบไม่ได้เงียบเสียทีเดียวนะครับเขาทางผู้นำของฮังการีก็มีการเชิญผู้นำของสวีเดนไปหารือ แต่ก็ ไม่รู้ว่าการหารือ ระหว่างสองฝ่ายนะครับระหว่างผู้นำของสวีเดนกับฮังการีเนี่ยจะทำให้เรื่องนี้เดินไปในทิศทางไหนสุดท้ายแล้วฮังการีจะโอเคกับการที่สวีเดนเข้าเนโตหรือไม่โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปที่รัสเซียนะครับว่ารัสเซีย จะ ดำเนินกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไรกับทั้งฮังการีและทั้ง ตุรกีเองนะครับ รัสเซียถึงแม้ว่าทาง ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียจะพูดนิ่มๆนะครับ อาจจะพูดนิ่มๆด้วยหลายเหตุผลที่นัดกล่าวไปแล้วนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่พูดเนี่ยอาจจะเป็นอีกฉากหนึ่งที่ต้องมานั่งดูนะครับว่า รัสเซียเขาจะดำเนินการอย่างไรเพื่อทำให้สองประเทศนะครับ แสดงท่าทีเกี่ยวกับการ ให้เนโต้รับ สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าตามกันต่อแล้วสิ่งที่น่าคิดต่อไปนะครับคือเอาละ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสวีเดนจะไม่ได้เป็นสมาชิกของเนโต้นะครับแต่ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างสวีเดนกับประเทศสมาชิกเนโต้ก็แนบแน่นนะครับ ถ้าสวีเดนได้เข้าแล้วนะครับบทบาทของเนโต้หลังจากนี้ จะเป็นอย่างไรต่อนะครับก็น่าคิดกันต่อ ซึ่งก็อาจจะเป็นโจทย์ที่สำคัญเวลาเรามองเรื่องบทบาทของเนโต้ในความมั่นคงโลกนะครับถ้าเขาสามารถมีสมาชิกได้ ค่อนข้างกว้างขึ้นเยอะขึ้นนะครับการแสดงบทบาทของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนี่ก็ไม่นับรวมกับการที่เนโต้เขาจะฝึกซ้อมครั้งใหญ่ที่สุดหลังจากสงครามเย็นในช่วง ต้นปีไปถึงกลางปีนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รัสเซียเขาก็ติดตามอยู่ตลอดเวลาอย่างใกล้ชิดนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับเนโต้ขยับรัสเซียต้องเขยื้อนแน่ๆนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะทิ้งท้ายไว้ให้ ช่วยกันตามช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่แนทก็ อาจจะ ต้องขอตัวลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะลาจากกันก็เช่นเคยนะครับเชิญชวนท่านผู้ฟังติดตามคอนเทนต์ของ The Intelligence นะครับไม่ว่าจะทาง Facebook Page นะครับทาง Facebook Page The Intelligence หรือทาง YouTube Channel ของเรานะครับ The Intelligence Sharing Channel ทาง TikTok นะครับ @The Intelligence @The Intelligence นะครับหรือจะเป็นทาง Instagram นะครับ The Intelligence Official นะครับก็ไปติดตามพวกเราได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือหน้าเว็บหลักของพวกเราครับ insharing.co นะครับก็เป็น ช่องทางที่สำคัญนะครับที่เรา เผยแพร่ เรื่องราวเผยแพร่ข่าวสารต่างๆอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ รู้เท่าทันทันสมัยกับสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ